กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile ใน Server Test ในเวอร์ชั่นล่าสุด ก่อนอื่นเนี่ยต้องย้ำว่าคลิปในวันนี้ผมจะเป็นการสปอยเนื้อหาใน Battle Pass ซีซั่นที่ เก้า และ สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่อยากดูสปอยก็แนะนำว่าอาจจะรออีกสักแป๊บหนึ่งค่อยดูก็ได้นะ แต่เกิดว่าใครอยากรู้ว่าของใหม่ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ผมทั้งหมดมีอะไรกันบ้าง เราก็มาเตรียมรับชมกันเลย แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าอัปเดตมาทีเดียวเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยผมก็มาเริ่มกันเลย มาเริ่มอย่างแรกเลยผมกับหน้า reward ของรางวัลในเซิร์ฟเวอร์ test ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยรางวัลของวันที่สามเนี่ยมันจะมีปืนด้วยครับผม และเจ้าปืนนี้เนี่ยเมื่อพี่ลิงเนี่ยไปเปรียบเทียบกับทางด้านของตัวภาพหลุดก่อนหน้านู้นมาผมโดยเจ้าปืนกระบอกนี้ที่มาหลุดออกมาเนี่ยมันตรงกับทางด้านของตัวปืน Scorpion Evo เลยผม เพราะฉะนั้นผมก็มีความเป็นไปได้ที่สูงว่าปืนกระบอกนี้อาจจะเป็นปืนที่จะมาใน Battle Pass ซีซั่นที่ เก้า หรือ Battle Pass ในซีซั่นที่ สิบ นั่นเองนะเพราะว่ามีภาพหลุดมาขนาดนี้เลยนะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันอยู่ดีนะ ต่อมาผมกับการอัปเดตกิจกรรมแบบคร่าวๆในช่วงของต้นซีซั่น Battle Pass ที่ เก้า จะสังเกตได้ว่าพอมีระบบของตัวการสวิตช์มาเนี่ยผู้เล่นเนี่ยอาจจะต้องการในส่วนของบัตร อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะครับผมเพราะฉะนั้นตัว quest ส่วนใหญ่ที่จะมาในช่วงแรกๆเนี่ยก็น่าจะเป็น quest ที่แจกบัตร อี เอ็กซ์ พี เป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าอัพปืนทีนึงเนี่ยใช้เกือบ สองร้อยถึงสามร้อย อันเลยนะโดยเฉพาะบัตรที่เป็นสีม่วง และต่อมากับอุปกรณ์ Score Streak อันใหม่ล่าสุดกับตัว shield turret หรือก็คือพวกป้อมปืนต่างๆผมแต้มในการเรียกใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย แต้ม โดยสำหรับรูปแบบการทำงานของเจ้าป้อมปืนอันนี้ผมเมื่อเราทำการกดใช้งานเนี่ยจะเป็นการเรียกป้อมปืนวางไว้ในตำแหน่งที่เราเนี่ยอยากจะวางก็คล้ายๆกับตัว sentry gun นะแต่ต่างกันก็คือป้อมปืนนี้เมื่อเราทำวางแล้วผมเราจำเป็นจะต้องทำการบังคับปืนถึงจะสามารถยิงได้ไม่สามารถยิงแบบ auto ได้ โดยรูปแบบการทำงานเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เล่นในโหมด Battle Royale มาเนี่ยแล้วก็ลองจับพวกปืนที่เป็นปืนข้างบนรถถังหรือว่าปืนกลต่อเนื่องที่ติดบนรถเนี่ยก็จะอารมณ์คล้ายๆแบบเดียวกันเลยนะก็คือเหมือนกับมีตัว sentry gun แบบตั้งป้อมได้เลยแต่สำหรับป้อมปืนนี้เนี่ยมันจะพิเศษอย่างหนึ่งครับผมก็คือเราสามารถที่จะเลือกยกเปลี่ยนตำแหน่งในการวางได้แล้วก็ในการวางเนี่ยเราสามารถวางพร้อมกันได้มากกว่าหนึ่งชิ้น ก็เรียกได้ว่าเป็นป้อมปืนที่สะดวกในการพกพาแถมยังมีเกราะป้องกันไว้ศัตรูเนี่ยยิงมาหาเราถ้าเกิดว่าเป็นส่วนลำตัวช่วงบนเนี่ยคือแน่นอนว่าจะมีเกราะของป้อมปืนเนี่ยกันเอาไว้ให้แต่เกิดว่ายังเป็นช่วงล่างเนี่ยศัตรูก็ยังยิงขาเราได้อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้งานของเจ้าป้อมนี้สักนิดหนึ่งนะแต่ damage เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรแรงและปืนเนี่ยนิ่งมากๆเลย และต่อมากับ Operator Skill อันใหม่กับปืนกลคู่ ในเรื่องการใช้งานของอุปกรณ์ชิ้นนี้ผมเมื่อกดออกมาเนี่ยมันจะเป็นการดึงปืนพกคู่ออกมา เอาง่ายๆเลยผมก็เหมือนกับถือปืน คิว คิว เก้า สองกระบอกในเวลาเดียวกันนะ อารมณ์การใช้งานเนี่ยคือแบบโอ้โห โอ พี มาก ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ แล้วถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเดินปาดหน้ามาเนี่ย เวลาเรากดยิงเนี่ยกระสุนมันออกทั้งปืนซ้ายแล้วก็ปืนขวาเลย ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยจะโดน burst ตายแบบรวดเร็วมาก และวิถีกระสุนของตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำที่สูงจัดสามารถยิงได้ในระยะกลางและก็ระยะไกลทำให้ปืนพกอันนี้เนี่ยบอกเลยว่า ถ้าเกิดมันมาเมื่อไหร่เนี่ยแทบจะลืมในส่วนของปืน Annihilator ได้เลยนั่นเองเนาะต้องบอกเลยว่าลูกซองก็ลูกซองเถอะเจอปืนนี้ยิงเข้าไปเนี่ยลูกซองเนี่ยยิงสวนกลับมาไม่ทันเลยนะ และต่อมาผมกับการอัปเดต Operator Skill ใหม่อีกอันนึงกับตัว Shadow Blade หรือก็คือดาบซามูไรในเวอร์ชันที่เป็น Operator Skill นั่นเองครับผม อันนี้เนี่ยก็เคยมีหลุดตัวอย่างมาค่อนข้างเยอะแล้ว ก็จะเป็นการกดใช้ดาบซามูไรพุ่งเข้าหาศัตรูแล้วก็ฟันแบบรวดเร็ว อันนี้ก็ยังไม่เปิดใช้งานตัว gameplay ให้ดูนะ เพราะฉะนั้นก็มีเพียงแค่ภาพโมเดลให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะ และต่อมาก็ตามมาด้วยระเบิดรูปแบบใหม่กับระเบิดเทอร์ไมต์ ในส่วนรูปแบบการทำงานของระเบิดตัวนี้ผมเมื่อเราทำการโยนไปเนี่ยระเบิดจะสร้างความเสียหายโดยรอบผมคล้ายๆกับทางด้านของตัวขวดเพลิง แต่ว่า damage มันจะต่างกันนิดนึงก็คือยิ่งเข้าใกล้ในส่วนของตัวที่เป็นระเบิดมากเท่าไหร่เนี่ยจากจุดศูนย์กลาง damage ก็จะยิ่งแรงขึ้น ต่างจากระเบิดไฟที่โยนมาแล้วเนี่ย damage มันจะสม่ำเสมอกันนะแต่สิ่งที่ต้องระวังคือระเบิดตัวนี้เนี่ยมันสามารถโดนเราเองได้เหมือนกันนะผมการใช้งานก็ต้องโยนให้ไกลๆนิดนึง โดยรวมสำหรับการใช้งานเจ้าระเบิดตัวนี้ผมพี่ลิงมองว่ามันค่อนข้างดีมากเลยนะก็คือโยนไปปุ๊บเนี่ยระเบิดมาระเบิดทันทีนะถ้าเกิดว่าเราโยนอัดเท้าศัตรูเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่ศัตรูจะตายภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วินาทีเนี่ยเรียกได้ว่าสูงมากและใช้งานได้ดีมากในพวกโหมดยึดฐาน เอ บี ซี ต่างๆ แล้วก็ตามด้วยข้อมูลเสริมผมจากขวดระเบิดไฟที่ตอนแรกเนี่ยเป็น scorch stick ตอนนี้ก็โดนถอดออกแล้วผมแล้วก็ให้กลายเป็นในส่วนของตัวระเบิดหลักแทนก็ถือว่าทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ต่อมาเนื่องมาด้วยอุปกรณ์ที่เป็นมีด melee ตัวใหม่ครับผมกับมีด บี โอ อันนี้เนี่ยก็จะมี status โดยรวมเนี่ยเหมือนกับมีดปกตินะแต่ว่าลักษณะของรูปร่างของตัวมีดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยก็ดูเท่ขึ้นมากกว่าเดิม และก็ตามมาด้วยอุปกรณ์เสริมตัวใหม่ที่กำลังจะมาในอนาคตครับผมกับตัว Grapple Hook หรือถ้าเกิดว่าจะพูดง่ายๆผมใครที่เล่นคลาสนินจาในโหมดของ Battle Royale เนี่ยที่มันจะมีตัว hook แล้วตัวละครของเราเนี่ยจะพุ่งไปตามสายที่เรา hook เนี่ยก็จะมีในส่วนนี้เนี่ยช่วยทำให้เราเนี่ยเล่นแล้วก็มีจุดซุ่มต่างๆในตัวเกมที่ง่ายขึ้นบางจุดที่เราเนี่ยขึ้นไม่ได้ตามปกติพอใช้ตัวนี้ดึงไปเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้นไปยึดจุดได้นั่นเองก็สามารถยิงจากในตำแหน่งที่ศัตรูเนี่ยไม่รู้ตัวก็อาจจะมาในอนาคตในเร็วๆนี้ แล้วก็ต่อเนื่องมาด้วยกับ perk ใหม่ที่จะมาในอนาคตอีกทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะผมก็มาดูกันที่ตัวแรกเลยผมกับ perk สีแดง โดยความสามารถของ perk นี้ผมตามปกติเนี่ยระเบิดหลักแล้วก็ระเบิดรองของเราเนี่ยเมื่อเราทำการโยนไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็จะหายไปทันทีผมไม่มีการ recharge ใหม่จะรีอีกทีนึงเนี่ยได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยตายและเกิดใหม่เท่านั้น แต่ทว่าเมื่อเราทำการใส่ perk ตัวนี้ปุ๊บครับผม เวลาเราทำการโยนระเบิดต่างๆไปเนี่ย ตัวระเบิดจะไม่หายไปผม แต่ว่าจะทำการ recharge ทุกๆ ยี่สิบ วินาที ถ้าเกิดว่าในหนึ่งชีวิต ถ้าเกิดว่าเราไม่ตายเนี่ย เราก็สามารถมีระเบิดโยนอย่างต่อเนื่องได้เรื่อยๆ โดยการโยนหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะมี cooldown ยี่สิบ วินาทีต่อระเบิดหนึ่งลูก โดยการนับ cooldown เนี่ยมันจะแยกทั้งระเบิดหลักแล้วก็ระเบิดรองครับผม ก็คือแยก cooldown จากการนับต่างกันนะ โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง perk ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากผมสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายเทพแล้วก็ไม่ค่อยตายเท่าไหร่ การใช้ระเบิดสูตรในการโยนเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ต่อมากับ perk ใหม่ตัวที่สองกับ perk สีเขียว Embed ในส่วนความสามารถของมันนะผมก็คือถ้าเกิดพี่ลิงแปลไม่ผิดนะ ก็อาจจะเป็นการทำให้เราเนี่ยสามารถสับอาวุธหรือว่าสับอาวุธ melee อะไรพวกนี้เนี่ยหรือสับการเปลี่ยนของต่างๆได้เร็วขึ้นครับผม รายละเอียดในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเสริมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ข้างใต้ description นะ และต่อมากับ perk ตัวใหม่ตัวที่สามครับผม perk สีฟ้ากับ perk High Alert โดยสำหรับความสามารถของ perk นี้ผมก็คือจะแสดงตำแหน่งของเราเมื่อเราเนี่ยมองไม่เห็นศัตรู ยกกรณีตัวอย่างง่ายๆผมก็คือสมมติว่าพี่ลิงเนี่ยมองไปข้างหน้า แล้วเราเนี่ยไม่เจอศัตรูมองไม่เห็นศัตรูเลยนะ แต่ว่าศัตรูเนี่ยอยู่ข้างหลังเราแล้วก็มองเห็นเรา พอเป็นในกรณีนี้ปุ๊บเนี่ยตัว perk เนี่ยมันจะส่งสัญญาณเตือนนะผมก็คือบริเวณขอบหน้าจอของเราทั้งสี่จุด มันจะมีแสงสีส้มกระพริบกระพริบ อันนี้ก็คือเป็นสัญญาณว่าศัตรูเนี่ยมองเห็นเราแล้วนะ แต่ว่าเราเนี่ยมองไม่เห็นศัตรูนั่นเองนะ แต่เกิดว่าเราเรากับศัตรูเนี่ยมองเห็นด้วยกันทั้งคู่ เจ้า perk นี้เนี่ยก็จะไม่ส่งสัญญาณออกมานะ และต่อมากับการอัปเดตเพิ่มด่านใหม่ในโหมดของ เอ็ม พี จะมีเพิ่มทั้งหมด สอง ด่านด้วยกัน กับด่าน Shipment กับด่าน Terminal ก็จะมี สอง ด่านใหม่เพิ่มเข้ามานะ ในส่วนของด่านแรกที่เป็นด่านใหม่ผมกับด่าน Shipment อันนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ในขนาดเล็กครับผมก็จะต่อสู้กันบริเวณที่เป็นท่าเรือ อันนี้บอกเลยว่าด่านนี้มันมาก ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นในโหมด Team Deathmatch หรือว่าเล่นโหมดยึดฐานหรือว่า Hard Point เนี่ยก็สังเกตได้ว่าตัวด่านเนี่ยมันแคบมาก แต่จุดปะทะของมันเนี่ยแทบจะอยู่ตรงหน้ากันเลยผมก็คือเกิดมาปุ๊บเห็นหน้ากันปั๊บเลย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งด่านเลยผมที่หลายคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันมากๆเพราะว่ามันฆ่ากันตายสนุกมาก เห็นหน้าปุ๊บปั๊บเดียวตายแบบเกิดปุ๊บวิ่งเกิดปุ๊บวิ่งฆ่ากันแบบรัวๆแทบไม่สนใจในเรื่องของการ kill เลยนะและข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของการรีวิวตัวด่านแบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงอาจจะทำคลิปแยกแล้วกันนะ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสรุปคร่าวๆของการอัปเดตใน patch ใหม่ก่อนนะ แล้วก็ตามมาด้วยด่านใหม่อีกด่านหนึ่งครับผมกับด่าน terminal หรือก็คือด่านสนามบิน ตัวด่านนะผมมีพื้นที่เป็นขนาดกลางขนาดใหญ่ โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นด่านที่ต้องวิ่งเยอะอยู่พอสมควรนะ มีจุดที่เรียกได้ว่าแอบเยอะพอสมควร จุดปะทะเยอะอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะในด้านของตัวพื้นที่ลานโล่งตรงกลาง พื้นที่บริเวณสนามบินแล้วก็พื้นที่ที่เป็นฮอลล์ ก็เรียกได้ว่าเป็นด่านที่น่าจะเจอกันมากในการแข่งขันเลยผม โดยเฉพาะโหมดที่เป็น เอ บี ซี หรือว่าโหมด Hard Point เพราะว่าการยึดจุดเนี่ยด่านนี้บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน สาย sniper เนี่ยมีจุดให้ซุ่มเล็งเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็เหมือนเดิมว่าในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวด่านเนี่ยพี่ลิงอาจจะขอทำคลิปแยกแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสังเกตดีๆผม interface ในตอนที่เราเนี่ยเข้าเกม มันจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยก็คือนอกจากการแสดงแผนที่แล้วเนี่ยจะแสดงถึงเพื่อนร่วมทีมว่าในตอนนั้นเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยใส่อาวุธอะไรอยู่แล้วก็เล่นตัวละครไหนด้วยนะก็จะเป็นการโชว์เพื่อนๆแล้วก็อวดในส่วนของตัวอุปกรณ์ต่างๆ และต่อมาในส่วนของตัวระบบ gunsmith เพิ่มในส่วนของการปรับแต่ง costume รูปแบบใหม่ผมที่จะเป็นลายของตัวปืนเสริม โดยวิธีการที่เราเนี่ยจะสามารถปลดล็อกลายพวกนี้ได้เนี่ยจะต้องทำภารกิจบางอย่างของตัวปืนเนี่ยที่บังคับเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่นฆ่าศัตรูด้วยการยิง headshot ครบ ห้าร้อย ครั้งฆ่าศัตรู ห้าร้อย kill เล่นในโหมด team deathmatch สองร้อย ครั้ง หรืออาจจะเล่นในโหมดหรือว่าทำคะแนนในการยึดฐาน สามร้อย วินาทีหรือ สามพัน วินาที ข้างต้นในการเพื่อปลดล็อกลายต่างๆของตัวปืน แล้วก็ตามต่อมาด้วยอุปกรณ์เสริมครับผมที่เป็นตัวติดข้างๆตัวปืนหรือก็คือตัวตุ้งติ้งติดปืน อันนี้เนี่ยก็มีในเซิร์ฟ test เนี่ยหลุดมาเรียบร้อยแล้วผมกับโมเดลตัวแรกของโมเดลยูนิคอร์นในอนาคตก็จะมีโมเดลอื่นๆเนี่ยปรากฏออกมาอีกเรื่อยๆ และคราวนี้เรามาอัปเดตในโหมดของ Battle Royale กันบ้างดีกว่า อย่างแรกเลยผมกับระบบของ gunsmith เนี่ยเข้าในโหมดของ Battle Royale ด้วยเหมือนกันนะ แต่ทว่ามันจะเข้าในส่วนตัวลักษณะรูปร่างของตัวปืนเท่านั้นครับผมก็คือเอาระบบแล้วก็การปรับแต่งที่เราอาจจะทำให้ปืนยาวกว่าปกติ ปืนมีพันท้ายยาวกว่าปกติ หรือว่ามี scope ยาวกว่าปกติอะไรประมาณนี้เนี่ยใส่ได้ แต่ในส่วนของเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เป็นรูปแบบความสามารถของตัว status เนี่ยจะไม่ตามครับผม ก็ต้องเรียกได้ว่าเอามาเพียงแค่ลักษณะเค้าโครงของตัวปืนเท่านั้นนะ แล้วก็ต่อมาตามด้วยเอฟเฟกต์การโดดตัวแบบใหม่ของโหมด Battle Royale โหพี่ลิงบอกเลยว่าเห็นตอนครั้งแรกเนี่ยคือแบบว่าขนลุกเลยผม เปิดตัวมาเนี่ยโคตรอลังการงานสร้าง และในระหว่างตอนโดดของผม interface ของแผนที่เนี่ยในระหว่างที่เราทำการโดดร่อนอยู่เนี่ยเราจะเห็นในส่วนตัวชื่อเมืองปรากฏออกมาผม อันนี้ก็จะช่วยทำให้ผู้เล่นมือใหม่หรือว่าผู้เล่นที่จำเมืองไม่ได้เนี่ยสามารถเลือกจุดโดดได้ง่ายขึ้น ก็เรียกได้ว่าเป็นการปรับ interface ที่สนับสนุนผู้เล่นมือใหม่มากๆเลยนะ แล้วก็ตามต่อด้วยปืนใหม่ในโหมดของ Battle Royale ตอนนี้เนี่ย confirm แล้วมีทั้งหมด สาม กระบอกก็จะมี เค เอ็น สี่ สี่ มีปืน เอช วี เค สามสิบ และกระบอกสุดท้ายผมก็จะเป็นปืน คิว คิว เก้า อันนี้คือ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าในซีซั่นที่ เก้า เนี่ย สาม กระบอกนี้จะลงในโหมดของ Battle Royale ให้แบบแน่นอน โดยในส่วนการใช้งานแบบคร่าวๆของทั้ง สาม กระบอกนี้ผม ปืน เอช วี เค สามสิบ เนี่ยพี่ลิงดูแล้วเนี่ยมันเป็นปืนที่แม่นยำที่สุดใน สาม กระบอกนี้ แต่ว่า damage เนี่ยมันก็จะ drop ลงมานิดนึงครับผมในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ถ้าเกิดว่าจะยิงในระยะกลางเนี่ยความแม่นยำของมันเนี่ยก็พอๆกับปืนอย่าง เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เลยนะ ความเร็วในการลั่นเนี่ยก็ใกล้เคียงกันในระดับหนึ่งเลยนะ ก็ถือว่าน่าจะใช้งานได้ดีอยู่ในแมตช์ วี อาร์ นะ และต่อมากับปืน เค เอ็น สี่ สี่ จากการที่ได้ลองยิงมาระดับหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าตัวปืนเนี่ยโอเคอยู่ผม แต่ว่าอาจจะคุมยากเล็กน้อย แต่โดยรวมเนี่ยตัวปืนค่อนข้างมี damage ที่รุนแรงก็ถือว่ามาชดเชยกับในส่วนของตัวแรงดีดที่ค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ก็ยังถือว่ายังคุมง่ายอยู่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยปืนอย่าง คิว คิว เก้า จากการที่ได้ลองยิงมาผมก็เหมือนกับตัว เอ็ม เอ็ม ซี แต่ว่าจะคุมง่ายกว่าตัว เอ็ม เอ็ม ซี หน่อย และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแอบเจออัปเดตปืนลับที่จะมาใน Battle Pass Season ที่ สิบครับผมที่เขาเนี่ยแอบใส่เข้ามาในไฟล์ตัวเกม ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง กระบอก กระบอกแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว เอช บี อาร์ เอ สาม อันนี้ก็ confirm ว่าจะลงในโหมดของ Battle Royale อีกเหมือนกัน แต่อาจจะมาในซีซั่นที่ สิบ และอีกหนึ่งกระบอกที่จะมาเหมือนกันนะผมก็คือปืน แอล เอ็ม จี กับปืน Chopper แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟ test มันยัง bug ไม่สามารถกดใช้งานตัวปืนได้ผม แต่มีโมเดลมาขนาดนี้แปลว่าซีซั่นสิบ ตัวปืนนี้อาจจะใช้งานได้ก็ได้นะ แล้วก็ต่อเนื่องมาด้วยคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale กับคลาส Hacker โดยส่วนของ passive ของคลาสนี้ผมก็คืออุปกรณ์ตรวจจับต่างๆที่เป็น เอ ไอ ผมจะไม่สามารถตรวจจับแล้วก็เจอเราได้ใน minimap โดยความสามารถของคลาสนี้ผมเมื่อเราทำการกดใช้งานจะเป็นการบอกตำแหน่งถึงศัตรูที่อยู่รอบๆตัวละครของเราผมไม่นับจากเพื่อนนะนับแค่ศัตรูเท่านั้นผมก็จะแสดงบนตำแหน่งบนหน้าปัดขึ้นมา ยิ่งมีศัตรูเยอะการที่เราเนี่ยจะ synchro ศัตรูได้เนี่ยก็จะยิ่งใช้เวลาในการ synchro นานขึ้น และเมื่อเราทำสำเร็จครับผมจะทำให้ minimap ของศัตรูเนี่ยปิดเป็นการชั่วคราวก็คือไม่สามารถใช้ minimap ในการมองเห็นได้ ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงอาจจะรอทำอีกทีตอนเซิร์ฟอัปเดตเข้ามาจริงๆนะ แล้วก็เสริมข้อมูลอีกนิดนึงผม ยิ่งในพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยมีคนน้อยเท่าไหร่ เราก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ synchro ได้เร็วขึ้นนะผม หรือในกรณีที่บริเวณในพื้นที่ไม่มีคนเลยพอเรากดใช้งานมาเนี่ยมันจะไม่สแกนเจอใครนะ อุปกรณ์เนี่ยก็จะยกเลิกการทำงานโดยอัตโนมัติ ก็ต้องทำการ recharge ใหม่ และก็เพิ่มเติมในโหมดของ Battle Royale ผมปรับรูปแบบการเล่นของโหมด Battle Royale ใหม่เกือบทั้งหมดเลย หลักๆจะมี สอง อย่าง อย่างแรกเลยผมก็คือเพิ่มระบบของตัว perk เข้ามาในโหมดของ Battle Royale โดยสำหรับหน้าตาของเจ้าตัว perk ผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมเป็นเหมือนกับตัวเครื่องกลมๆ ก็จะมีหลากหลายสีตามเลเวลตามขนาดครับผมก็จะมีสีแบบ Uncommon สี Common สี Rare สี Epic แล้วก็สีระดับ Legendary ผมก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ ห้าถึงหก สี ยิ่งเป็นสีที่ระดับดีขึ้นเท่าไหร่ความสามารถของตัว perk เนี่ยก็จะยิ่งดีขึ้นตามไปด้วยโดยในส่วนของตัว perk นี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกถอดใส่ได้อย่างอิสระ และก็ความสามารถของตัว perk เนี่ยอารมณ์ง่ายๆเลยผมก็คือเหมือนกับดึงมาในโหมด เอ็ม พี เลยนะ จะมี perk วิ่งเร็ว perk reload กระสุน perk ยิงไกล perk ที่ยิงใส่ศัตรูแล้วเนี่ยลดการรีเลือดฟื้นเลือดช้า หรือ perk ที่ความสามารถทำ damage เพิ่มเติมเป็น damage พิเศษใส่ศัตรู อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเพิ่มลูกเล่นกิมมิคใหม่ของโหมด Battle Royale เลยที่หลายคนเนี่ยรอคอยมาอย่างยาวนาน ระบบใหม่อย่างที่สองครับผม ในเรื่องของปืนเนี่ยแต่ก่อนมันจะสามารถเก็บชิ้นเศษชิ้นส่วนต่างๆ ที่เป็นเศษชิ้นส่วนในระดับ Rare Legendary Epic หรือ Common ได้ แต่ตอนนี้จะไม่มีแล้วผม จะทดแทนด้วยการที่ตัวปืนเนี่ยจะมีระดับแบบชัดเจนเลยก็คือ ปืนระดับ Epic ปืน Common ปืนระดับ Rare ปืนระดับ Legendary ผม โดยในส่วนของแต่ละปืนเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวชิ้นส่วนเนี่ยประกอบปืนโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นปืนใหม่ๆที่จะมีในตอนนี้เนี่ยยิ่งเป็นปืนที่มีเกรดสูงมากเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเราก็จะมีชิ้นส่วนติดปืนเนี่ยมาเยอะให้ด้วยตามไปนะผมก็คือความสามารถของปืนที่ระดับสูงเนี่ยย่อมดีกว่าความสามารถของปืนที่มีระดับต่ำเพราะฉะนั้นในโซนนี้ผมก็จะทำให้ระบบของการเก็บชิ้นส่วนของตัวปืนเนี่ยโดนตัดทิ้งไปผมแล้วก็จะทดแทนมาด้วยการที่เราเนี่ยต้องหาปืนในระดับสูงขึ้นมาแทนที่แทนนะ และต่อมากับการเพิ่มระบบใหม่กับ Plate Armor เข้ามาในโหมดของ Battle Royale และสำหรับวิธีการหาเจ้าแผ่นเหล็กพวกนี้ผมก็จะได้จากการเปิดตามกล่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล่องพยาบาล กล่องอาวุธ หรือว่ากล่องพิเศษก็จะเจอได้นะ โดยสำหรับความสามารถของเจ้าแผ่นนี้ผม ในกรณีที่เกราะของเราผมเลือดลด เราสามารถใช้แผ่นเหล็กนี้เนี่ยในการซ่อมแซมได้ โดย หนึ่ง แผ่นเนี่ยสามารถซ่อมได้สูงสุดทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าเกราะเวลสามคราวนี้ผม ใครที่กลัวเกราะหายกลัวเกราะแตกก็สามารถใช้เจ้าแผ่นเหล็กนี้เนี่ยในการซ่อมแซมได้แล้วนะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกับในช่วง late game ที่จะไม่มีเกราะเวลสามในการใช้งานนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ test ทั้งหมดที่มีการปล่อยมาล่าสุดในตอนนี้ ต้องเรียกเลยว่าเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะผม เพราะว่าที่พี่ลิงปล่อยข้อมูลมาเนี่ยเป็นเพียงแค่การพูดแบบผิวเผินนะ ยังไม่ได้เจาะลึกเลยนะ ก็ล่อมาเกือบๆสิบหก นาทีแล้วผมสำหรับการอัปเดตใน patch ใหม่ที่กำลังจะมาในเร็วนี้ครับผม และเหมือนเดิมสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ patch ใหม่ที่กำลังจะมาในเร็วนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ข้างใต้ description นั่นเองนะ และสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมว่าต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาและชมกับผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ